เอาละครับผมก็กราบสวัสดีคุณผู้ชมทางบ้านที่น่ารักด้วยละกันนะครับก็ขอต้อนรับเข้าสู่เกม Farming Simulator อีกเช่นเคยนะครับผมเอาละครับคลิปนี้ก็พาคุณผู้ชมนะครับย้ายรถไปลงเหมืองก่อนเลยนะครับผมวันนี้มากับลูกน้องกิติมศักดิ์อีกเช่นเคยนะฮะ ก็จะย้ายแมคโครนะฮะโคมัสุ210 PC นะครับผมเอ้ยไม่ใช่ดิ PC 210นะฮะคันนี้ก็เสียปาล์มเขาไปจัดมาใหม่นะครับผมยังไม่ได้เล่นเลยนะครับผมก็เดี๋ยวเอาไปไว้หน้างานก่อนนะครับรอเจ้าของเขามาขับนะ ก็จะใช้เป็นเทรลเลอร์นะครับเป็น360สายยุ่นนะฮะคันนี้ ก็จะให้ลูกน้องขับนะครับคันนี้ ส่วนของเรานะครับจะย้ายเป็นรถเกรดเดอร์ไปนะฮะเป็นมิตซูบิชินะครับผมคันนี้จะเป็นรุ่น MG 430E นะครับผมคันนี้นะครับผมได้ทำการไป modify ใหม่นะฮะ ก็จะใส่เป็นไฟสปอตไลท์ด้านบนแล้วก็มีป้ายชื่อนะฮะมีมิชลินนะครับผมแต่งมาแบบเรียบๆนะฮะนิดนึงนะครับแต่งนิดนึง นะฮะเป็นรถในเว็บนะครับเอามาแก้มุมกล้องใหม่นะครับ รถเกรดคันนี้คือใช้ดีมากเลยนะนี่ครับใช้ดีกว่าคันแคทอีกนะคันแคทนี่มันจะไหลนะครับ แล้วก็ไปใส่ฝาครอบล้อมานะครับก็แบบว่าเพิ่มความสวยงามนะครับผม ประมาณนี้นะครับก็เดี๋ยวพาไปลงเหมืองใหญ่เลยอยู่ตรงนี้นะครับผมนี่เราจะย้ายมาลงเหมืองตรงนี้นะครับ อยู่ท้ายเมืองเลยนะครับอยู่ในป่านู่นนะครับต้องวิ่งขึ้นเขาอีก โอเคไป เดี๋ยวคลิปนี้เราจะขับเป็นหัวลาก S700 นะครับนี่เลยไม่ได้เล่นนานแล้วนะครับตั้งแต่ทำมาก็ เพิ่งเล่นไปครั้งเดียวเองนะครับ ก็เดี๋ยวไปเรียกลูกน้องกิติมศักดิ์ขึ้นรถก่อนเดี๋ยวให้มันขับคันนี้แล้วกันนะครับเพราะว่าหัวลากนี่คือน่าจะขับยากอยู่นะครับก็เดี๋ยวเราขับเองดีกว่า ไปฮะ เดี๋ยวเราไปเส้นนอกเมืองแล้วกันนะครับ รถใหญ่ครับรถใหญ่ว่าจะไปเส้นในเมืองก็แบบเลี้ยวลำบาก ไปทางนี้ดีกว่า มาครับผม รถไปไหนหมดวะช่วงนี้ โอเคโอ้ลูกน้องเราซิ่งมากเลยล่าสุดชนท้ายเราไปแล้วนะครับ โอ้ขับไม่ได้เรื่องเลย สร้างตำนานอีกแล้วนะครับลูกน้องเรา ไปฮะ อันนี้คือผมใช้เส้นทางที่ใกล้ที่สุดแล้วนะ มีขึ้นเขานิดหน่อย โอ้ดูควันนะครับ ไปฮะสำหรับใครที่สนใจรถเกรดเดอร์นะครับผมสามารถทักเฟซผมได้เลย นะครับ ราคาแบบเบาๆนะฮะเอาไปเล่นกันได้ครับ แต่งให้เรียบร้อยครับแล้วก็แก้มุมกล้องนะฮะภายใน คือถ้าโหลดมาในเว็บเนี่ยมุมกล้องมันจะบั๊กนะครับ เราต้องไปทางไหนวะเนี่ย ทำไมแบบถนนมันงงอะไรขนาดนี้วะ เรียบร้อยครับลูกน้องเราก็ขับรถชนท้ายเราอย่างเดียวเรียบร้อยครับชนกัน แล้วเราจะไปยังไงนี่ เอาแล้วครับ <laughs> ล่าสุด AI ชนกันเองแล้วนะครับผม โอ้อะไรวะ เดี๋ยวแป๊บนึงแป๊บนึง เฮ้ยไม่ได้เรื่องเลย โอเค ไอ้ลูกน้องเรานี่คือแบบชนอย่างเดียวเดี๋ยวเราไปแก้ไขก่อน ชนได้ชนดีเลยวะ นี่เพิ่มความห่างนะครับเพิ่มระยะห่างสักหน่อย เดี๋ยวเราเลี้ยวซ้ายไปตรงนี้เนี่ย เดี๋ยวพาไปทางลัด โอเค แบบนี้วิ่งเลนขวานะครับเล่นแมปไทยบ่อยนะฮะก็มีลืมบ้างนะ ไปครับไปครับ รถเกตเราเหมือนจะหล่นเลย ลัดเชือกไม่ได้นะฮะ เดี๋ยวมันจะมีทางเลี้ยวขวานะครับนี่ฮะต้องข้ามทางรถไฟด้วย นี่เลยตรงนี้เลย มาแล้วครับลูกน้องเรา ได้เรื่องวะน่ะ เอาละครับข้ามทางรถไฟเอาชนอีกแล้ว <laughs> มันขับรถยังไงของมันวะ เอ้ยข้ามมาได้อยู่ ไหววะน่ะ เดี๋ยวมีขึ้นเขาอีกนะครับไม่รู้ว่าจะรอดหรือเปล่านะไอ้คันข้างหลังอะ <laughs> ดูทรงแล้วไม่น่ารอดนะ เดี๋ยวเราไปทางนี้นะเหมืองรู้สึกว่าจะอยู่ขวามือหรือเปล่า เหมืองใหญ่นะครับเหมืองใหญ่ เหมืองแร่นะฮะ เดี๋ยวพาทีมงานมาขนนะครับวันนี้ก็ย้ายมาลงก่อน ย้ายพวกรถแมคโครรถตักนะครับ นี่เดี๋ยวเราวิ่งขึ้นเขาลูกนี้นะฮะ สูงใช้ได้อยู่ อยู่ไหนวะ ลูกน้องเรา นี่ครับผมเดี๋ยวเราต้องวิ่งวนลงไปอีกนะครับ นี่เลย เราถึงทางเข้าแล้ว เอาลูกน้องหาย ลูก <laughs> น้องตามไม่ทันนะครับ ทางลงก็แบบท้าทายนิดหน่อย มันไม่เหมือนทางลงเหมืองซะเลยนะครับ ตรงนี้ ทางมันเล็กมากเลย เหมือนทางไปไร่ไปนามากกว่า โอ้ขึ้นเขาครับขึ้นเขา ไหวปะเนี่ย ลูกน้องเราไปไหนแล้วก็ไม่รู้นะครับ <laughs> เดี๋ยวจอดรอหน่อยเดี๋ยวจอดรอหน่อย เหมือนจะหายไปแล้วนะ มาได้ปะน่ะนึกว่าคว่ำไปแล้ว มาแล้วครับผม อ๋อ ใช้ได้อยู่ครับใช้ได้อยู่ มาแล้วมาแล้วมาแล้ว นึกว่าจะชน นึกว่าจะชนอีกแล้วนะครับ มาถึงเมืองแล้วนะครับ ในทางลงอยู่ไหนวะ นี่มันจะมีทางลงอยู่ตรงนี้ อ๋อต้องข้ามคลองด้วย โอ้ตรงนี้ขึ้นเขานะครับติดซะแล้วติดอะไรวะน่ะ น่าจะติด อะไรวะน่ะติดกิ่งไม้หรือเปล่า รถไม่ขยับเลย ติดอะไรวะ ชิบหายแล้วทุกคนท้องติดหรือเปล่า ท้องหางโรเบตติด นะครับ น่าจะนะ เดี๋ยวเราดึงมาหน่อย โอ้ขึ้นไม่ได้เลย มันติดอะไรวะ โอ้ติดแรง โอ้ขึ้นไม่ไหวครับ ตรงนี้ชันมากเลย มาดูแมคโครแล้วครับ จะขึ้นได้ปะน่ะคันหลัง เหมือนจะติดเหมือนกันนะครับเดี๋ยวลงไปดูสักหน่อย ติดไหมโอ้มาได้เฉยเลย มาได้อยู่ เอาละครับมาแล้วครับถึงแล้ว เดี๋ยวเราไปชั่งน้ำหนักสักหน่อย เอาลูกน้อง <laughs> เรารถคว่ำนะครับผม แป๊บนึงเดี๋ยวไปดูหน่อย <laughs> รถแหกโค้งนะครับสงสัยซิ่งเกิน เดี๋ยวมา โอ้เรียบร้อยเลยครับ เกมฮะเกม ลงไม่ได้ด้วย โอ้โหเกมเฉยเลย มันแหกโค้งมาไงวะน่ะ ชิบหายแล้วรถแหกโค้ง ไปฮะไปกันต่อ เดี๋ยวขึ้นตาชั่งหน่อย โอ้ติด ต้องตีวงหน่อยครับต้องตีวง ติดเรียบร้อย เดี๋ยวย้ายรถเกรดเดอร์ถอยหลังมาหน่อยนะครับติด โอเค <coughs> ติดท้องนะครับติดท้องหางโรเบิร์ต เหมือนมันติดอะไรสักอย่างมันมาไม่ได้ ติดท้องนะครับท้องมันต่ำเกินไป โอ้ตายแล้วไม่น่าขึ้นตาชั่งเลย ติด ไม่น่าขึ้นตาชั่งมาเลย มันติดด้านบนหรือเปล่า เหมือนมันมาไม่ได้สักที อ๋อติดแล้ว <laughs> โอ้ติดได้ติดดีจริงๆเลยนะครับตรงนี้ ได้เป็นที่ตาชั่งครับเมื่อกี้ตาชั่งไม่ค่อยดี เดี๋ยวเรามาจัดรถใหม่ก่อน โอ้ติด เอาชิบหายแล้วรถโดด เอาแล้วครับเอาแล้วครับ จะรอดไหมนี่ วันนี้ จะรอดไหมนี่ ไปเดี๋ยวขับขึ้นใหม่ อ่ะโอเค ไปต่อครับอีกนิดเดียวจะถึงละ เมื่อกี้รถตกนะครับตกหางโรเบต นี่เลย ต้องวนลงไปด้านล่างนู่นเลยนะครับ เอาละเว้ย อีกรอบหนึ่งครับน่าจะถึง โอเค ลงมาถึงด้านล่างแล้วนะครับ เดี๋ยวจอดไว้แถวๆนี้ก็ได้ ประมาณนี้ โอเค จอดด้านหลังดีกว่า จอดตรงนี้แล้วกันนะครับ โอเคย้ายมาถึงแล้วนะครับ เป็นเหมืองใหญ่นะทุกคนตรงนี้เดี๋ยวบินให้ดู นี่เลย นี่เลยครับผม นี่ครับ ประมาณนี้นะครับด้านล่าง ก็มี อะไรวะเนี่ยไอ้ขาวๆเนี่ยน่าจะเป็นแร่อะไรสักอย่างนะครับเอาไว้ให้ตักอยู่ โอเคนะครับผมคลิปนี้ก็ประมาณนี้นะครับเดี๋ยวคลิปหน้าก็ค่อยมาต่อแล้วกันนะครับเดี๋ยวพามาขุดแร่ตรงนี้นะครับผมคลิปนี้ก็ต้องขอตัวลาไปก่อนนะครับ